อ่ะสวัสดีครับผม
ครับผม
อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ก็
วันนี้มาตลาดสนามหลวงสองนะฮะอยู่ข้างร้าน
ใช่ครับ
Mc คอนโซล
นี่ก็คือ Hammer ซี เอ็น ซี
Hammer ซี เอ็น ซี คืออะไรเอ่ย
คือบริษัท
ค้อน
คือบริษัทที่ผลิตเครื่อง
<laughs>
ซี เอ็น ซี
อ่า
ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยที่บริษัทเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะให้ที่เนี่ยเป็นศูนย์ที่กรุงเทพ
อ่า อ๋อเป็นศูนย์เลย
เป็นศูนย์ที่กรุงเทพ
โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย
ซึ่งครับ อืม
มาถึงตอนเนี้ย
อืม
คำว่า ซี เอ็น ซี นี่มันคืออะไร
ซี เอ็น ซี อะครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดเดี๋ยวมันจะไปพูดศัพท์อะไร เดี๋ยวมันจะเยอะแยะ เอาง่ายๆเลย
อ่า
คือเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่เราเขียนแบบแล้วมันก็จะทำตามแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ซ้ำๆๆๆๆๆ อย่างใช่
Copy
พี่โหน่งเนี่ยอาจจะเขียนแบบรูปลำโพงไว้อันนึงเขียนครั้งเดียว
เขียนครั้งเดียว
แล้วก็อยากจะให้มันเนี่ยตัดเป็นแบบเนี้ย
อ่าฮะ
แบบเดิมๆอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นร้อยร้อยชิ้น เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันเปี้ย ขนาดระดับมิลเลย
ระดับมิลเลย
มิลลิเมตร
ใช่ไม่น่าจะมีความผิดพลาดอะไร
เหมือน เราตัดยังไงคือเราเขียนแบบ
เขียนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะสอน ที่เนี่ยคือศูนย์ ศูนย์การเรียนรู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เนี่ยจะใช้ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้ของอาจารย์นิด
อ่า
อ่า แต่ปรากฏว่าผมเป็นคนดูแล ผมก็เลยไม่ได้ใช้ชื่อนั้น
อ่า
แต่ว่าก็คือที่เดียวกัน
คือคุณคุณใช้โปรแกรมได้
คือใช่ คือทุกคนเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์เลย
ฮะ
หรือไม่มีความรู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย แค่มีใจว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอยากจะ เขาเรียกอยากจะสร้างรายได้จากเครื่อง ซี เอ็น ซี เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มาที่นี่เราจะสอนคุณทำให้ เครื่องนี้มีความพิเศษอย่างตรงนี้ว่า อันนี้คือมูลค่า หกสิบ บาทใน Lazada เครื่องนี้สามารถทำให้คุณมีรายได้ ห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดคุณทำเป็น แล้วเราก็คือหน้าที่ที่สอนคุณให้คุณทำอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่คนที่มาเรียนที่เนี่ย แล้วทำแล้วเขาก็ทิ้ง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 เอาไว้
ทำลำโพงก็ได้
ใช่
ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไม้ผลิตได้หมดเลย
ใช่ใช่ พาร์ทฟูดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อนี่ไม้เหรอนี่
อันนี้เป็นพาร์ทฟูดครับ อันนี้เป็นพาร์ทพาร์ทวูดคือ
มาพาร์ทวูดคืออะไร
พาร์ทวูดก็คือพลาสติกผสมไม้ เขาเรียกพาร์ทวูด
อ๋อพาร์ทวูด
อ่า อันนี้คือลูกค้า อ่า
ตัดได้
ใช่
อ๋อ
อันนี้ผมสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนทำ
สวยโอ้โหนี่สวยมากนี่ใส่ใส่กรอบอย่างนี้
ใช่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 
หกร้อยแปดสิบเก้าบาท
ใช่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  แต่เขาไปขายที่อื่นประมาณพันกว่าบาท ทุกวันนี้เขาก็เป็น
ต้นต้นทุนการตัดเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
ไม่รวมแผ่นด้วยนะ
ไม้อัดอะไรเงี้ย
รวมด้วยใช่ใช่
ไม่ถึงร้อย แล้วก็ไปใส่กรอบ
กรอบหนึ่งน่าจะ ถ้าร้านรู้จักกันน่าจะสองร้อย น่าจะทำได้
โอ้ขายได้ต้อง
ใช่
นี่สวยมากเลยนะเนี่ยสวยสวยมากอันนี้คือเขียนแบบออกมาก่อน
ใช่ เขียนแบบเราสอนเลย อย่างเช่นพี่โหน่งอยากจะ
อืม
อยากจะแบบ
คือโปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมสำเร็จ
เป็นโปรแกรม
เราไม่จำเป็นต้องเรียนโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องเรียนอะไรมา
ไม่ต้องเรียนอะไรเลย
อืม
พี่โหน่งมีหน้าที่แค่มานั่งตรงนี้ แล้วก็ทำตามผมทีละ ทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอน
อ๋อใช้โปรแกรม
อ่า ห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่เอาไว้เรียนนะครับ เอาไว้ฝึกออกโค้ดนะ
ฮะ
ไว้ฝึก เดี๋ยวจะเหลือเราจะติดแอร์อีก
นะ
เพื่อให้ลูกค้าสบายสบาย
นะคุณไม่รอให้คลิปจบก่อนค่อยปิดไฟเปิดไฟก็ได้นะที่จริงนะ
โทษที เสร็จปุ๊บเนี่ย ลาเราออกโค้ดสอนเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ
<laughs> นะ อ่ะ
เราก็จะไปห้องปฏิบัติตรงนู้น
อ่ะอันนี้คือตรงนี้คือสอนเรื่องของโปรแกรมอย่างเดียวไม่ไม่เห็นมีเครื่องอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ
หมายถึงว่าตรงเนี้ย
แค่นี้พอ
อันนี้คือมานั่งสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม
มานั่งสอนเกี่ยวกับโปรแกรมสอนออกแบบแนวคิดเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องผมก็ว่าเครื่องหายไปไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องมา คือพี่โหน่งมาตัวเปล่าเลยพี่โหน่งมาตัวเปล่าเลย
อ่า
แค่โทรศัพท์นัดผม
อ่าฮะ แค่เอาตังค์มา
อ่าอันนี้เราสอนฟรี
สอนฟรีด้วย
สอนฟรีครับ
โอ้โห
คือบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยสอนฟรีแล้วคุณได้อะไรเปล่าผมแค่เอา
เออ
connection เผื่อวันหนึ่งเครื่องของคุณเนี่ย มีปัญหาหรืออะไรคุณจะได้นึกถึงผม
อ๋อ มามาดู
ใช่แล้วก็
คุณสามารถแก้ไขให้ได้ดูเครื่องให้ได้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีอะไหล่เอาไว้ service ด้วย ถ้าเกิดคุณซื้อกับเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมี Lazada และ Shop เออมี ไลน์ แมน เนี่ยหรือที่เขาวิ่งส่งของกันเนี่ย
ฮะ
Lalamove เนี่ย
อ่าฮะ
มาส่งของเราแล้วก็เอาไปให้เขาในการเปลี่ยน
อ่าซึ่งอยากเห็นเครื่อง ซี เอ็น ซีแล้ว
ได้ครับมาครับ เดี๋ยวผมจะพามานะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดให้ดูโชว์ให้ดูแกะสลัก
ไปดู โชว์เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วแล้วไอ้โปรแกรมตรงนู้นมีโปรแกรมด้วยป่ะเดี๋ยวเราได้ได้เห็นโปรแกรมกันด้วย
ตรงนู้นมีมีได้เห็นโปรแกรม
ไป
นะครับ โอเคครับ
ปิดไฟก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ เปิดไว้เลย
เอาอย่างนี้เหรอ
เอาไว้นี่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมพาไปเลยจริงๆอยู่ใกล้กัน
ใกล้กัน
ก็คือตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เดินไปอีกนิดเดียว
ใช่ครับ
ผมไปเรียวๆเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยนะเดินผ่านร้านเลยนี่
ได้ ได้ครับ
เอาเรียวๆเลยจะได้เห็นนะว่า
ต่อไปเดี๋ยวจะมีจักรยานขายขายด้วยนะ
ฮะขายจักรยานอีกเอออ่ะจะได้เห็นนะฮะว่าสมมติว่ามาเนี่ยนี่มาลองเครื่องเสียงนี้นะนี่นะฮะ
พวกนี้มันมีไอ้แฟกไอ้แฟก ก็จะผ่านร้านต่างๆครับเพราะพวกนี้ก็จะใช้เครื่องทั้งนั้นเลย
นี่เดินมาแค่นี้เองนี่เราเดินเรียวๆเลยนะ ที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ใช้ประโยชน์หลายอย่างเลย
ใช้เครื่องเนี่ย
เนี่ยอันนี้ด้วยเปล่าเนี่ยอันนี้
นะครับ เอาไหมยัง
อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้แต่ที่จริงอันนี้ตัดได้นะตัดตัดในส่วนของของของตัวนี้
ได้หมดเลย ได้หมดเลยใช่ค่ะ
ของวัสดุ
ได้หมดเลยใช่
เนาะ
นะฮะ
โอ้นี่ลำโพงพวกนี้ ซี เอ็น ซี หมดเลย
ค่ะ
โอ้ไม้อัดนะโอ้นี่นะฮะคือคือหลังจากที่คุณสอนตรงนู้นคุณจะมาให้ใช้จริงตรงนี้เลย
ใช่ครับ ก็คือทุกคนเนี่ยทุกคนที่ที่ที่ไปออกแบบจากห้องนู้นเนี่ย
ฮะ
ทุกคนนะ ผมใช้คำว่าทุกคนเคยมีสูงสุดประมาณห้าคนที่นั่งเรียนกันอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้วก็จะถือแฟลชไดรฟ์มาคนละอัน
อ่า
แล้วก็จะเอาผลงานอะของตัวเองอะเอามาเสียบเครื่องนี้
อ๋อ save เข้าแฟลชไดรฟ์
ใช่ แล้วก็มาเสียบเครื่องนี้เสร็จแล้วก็เป็นโปรแกรม run ตรงนี้ไป
อ๋อเนี่ยนะโปรแกรม
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้พี่โหน่งลองเล่นกับเครื่องนี้ก็ได้นะฮะ
อ่ะ
อ่านะ นี่ อันนี้ก็คือนี่นะพี่โหน่งนะ
ผมกำลังบอกอยู่คีย์บอร์ดมันตกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ตก ไม่ใช่ตกเนี่ยอ่านะ สมมุติว่าถ้าเราอ่าพี่โหน่งลองกดเลย อันนี้ยกหัวขึ้น
อ่ะ
อันนี้ยกหัวลง อันนี้ก็คืออันนี้
อ่ะคุณกดเลยไม่เป็นไรนี่
เดินขึ้นเดินลง
อันนี้คือเราป้อนทุกอย่างที่เขียนเมื่อกี้ลงในโปรแกรมนี้แล้ว
ใช่ใช่
คือคือเป็นรูปอะไร
เป็นเรื่องอ่า อันนี้ผมเขียนไว้เป็นรูปพระอันนี้ อันนี้ผมลองตัดละตัดเสร็จละ
ตอนตอนตอนเขียนเนี่ยเราเราสามารถดูในดูในคอมได้ไหมว่าเป็นรูปยังไงอ่ะเดี๋ยวเราขอดูนะ
ได้ครับได้ นี่นะฮะ
รูปที่เขียนออกมาแล้วเป็นรูปนี้อันนี้คือผ่านจากการเขียนแล้ว
นี่ ใช่ ทุกคนก็จะได้ทำอย่างนี้หมดเลย
ไม่ยากใช่ไหมการเขียนออกมารูปนี้
ก็มันก็จะต้องหัดเขียนกอไก่ถึงคอนกฮูกเสร็จแล้วค่อยมาเป็นอันนี้
อ๋อ
อ่า
เอาสแกนเข้าไปได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเขียนเขียนทีละอัน
เพราะว่ามันเป็นโค้ดรหัส
เขียนทีละอัน เขียนทีละอัน
อ๋อ แต่ว่าคนที่มาเนี่ยเขียนเป็นแน่นอน
เขียนเป็นแน่นอนครับเขียนเป็นแน่
ภายในภายในกี่ปีถึงจะเขียนเป็นเนี่ย
ผมว่าผมว่านะ
ห้าเดือน
ผมว่าไม่หรอก
<laughs> วันเดียว
วันเดียววันเดียวเพราะว่า
โอ้โหกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง จะเร็วสุด
ผมว่าถ้าอยู่กับผมสักประมาณสักครึ่งวันก็น่าจะโอเคนะ
ครึ่งวันนี้เขียนได้แล้ว
ครึ่งวันออกโค้ดได้เขียนได้ตัดได้อะไรได้หมดแล้ว
ออกโค้ดได้ เอาแบบง่ายๆก่อน
คุณไม่ก็ไม่ไม่ก็ก็ก็อย่างนี้ก็ทำได้แล้วอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ครึ่งวันก็ทำได้แล้ว
ไหน อุ้ยนี่
ถ้าอยู่กับผมเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ครึ่งวันทำงี้เลยเหรอ
ใช่ครึ่งวันก็ทำอย่างนี้
นี่ถ้าเป็นเลื่อยฉลุนี่ผมเลื่อยกันสามวันเลยเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็จะเครื่องนี้ก็จะตัดตัดไม้ตัด พี วี ซี ตัดอะคริลิก
เออ
ตัดอลูมิเนียมได้นิดหน่อย
อลูมิเนียมด้วย
ได้นิดหน่อย
โอ้โหนี่
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องนี้กันนะครับ เครื่องตัวนี้คือเครื่องตัวท็อปนะครับ ชื่อรุ่นไม่มีนะฮะเขาเป็นเรื่องตัวท็อป
เดี๋ยวขอนี้ก่อน มาถึงตอนนี้แล้วขอเบอร์ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนดูมาถึงตอนนี้อยากรู้เบอร์สอบถามอยากสอบถามรายละเอียดว่าเฮ้ย
อืม อ๋อได้ ได้ ได้ อืม
โรงงานผมนะ
อืม
ผมมีโรงงาน ผมมีเครื่อง ซี เอ็น ซีแต่เด็กผมยังใช้ไม่เก่ง
อ่าได้ครับ
ใช้ไม่เป็น
เชิญผมไปได้
หรือเด็กผมคนเก่าออกไป คนใหม่เข้ามาเฮ้ย
อ่า ครับ
โห ทำใช้ใช้ไม่ไม่คล่องว่ะ
ครับ
ทำไงดี
ก็โทรศัพท์มาหาผมเนาะก็ศูนย์แปดห้า
มาคุยกับคุณได้อ่ะขอเบอร์หน่อยนะ
สองสี่ห้า เก้าสี่เจ็ดสี่
ศูนย์แปดห้า
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เก้าสี่เจ็ดสี่
เก้าสี่เจ็ดสี่
ครับผมทิปนะก็คือโทรศัพท์มาหาผมได้เลย
ทิปนะ โทรได้เลย
นะฮะ ก็แต่ขอว่าโทรศัพท์มานัดผมก่อนเพราะผมอาจจะไม่ได้เข้าทุกวัน
อ่า อ๋อ โอเค
นะฮะ
นัดก่อนนะ แล้วก็คุณจะพามา
นัดก่อน
คือสมมุติว่าจริงๆนะ จริงๆ ตอนนี้มีพนักงานเข้าออกเข้าออก
ใช่
บางทีคนที่ควบคุมเครื่องออกไป
ใช่
คนใหม่ทำไม่เป็นไม่ได้สอนงานด้วย
ครับ ครับครับ
ทำไงดีวะ
แล้วก็
บางทีเจ้าของมาเรียนเองเลย
ใช่ ๆบางทีเจ้าของไง
ให้มันรู้เรื่องกันไปเลย
ใช่ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือเชิญผมไป
เนาะ ไปได้
ก็คือเรียกผมไป แต่อันนั้นนะต้องมีค่าใช้จ่ายแล้ว
อ๋อ ขอมีค่าใช้จ่ายค่ารถนิดนึง
อย่างน้อยสองพันใช่ อันนี้ผมก็พูดตรงๆ
เนาะ มีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าเสียเวลาคุณหน่อยเพราะว่าคุณอยู่ที่นี่คุณก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีรายได้อยู่แล้ว
ใช่นะฮะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูสองพันเองครับ
โอเคสองพันเองนะ สองพันนี่เขียนเป็นเลย
ใช่ ถูกมาก
ไปถึงโรงงานเขาเจ้าของเขียนไปเลย
ใช่
ภูเก็ต
<laughs> อันนั้นเราต้องออกตั๋วให้ผมหน่อย
อ๋อ ภูเก็ตเนี่ยขอ สองพัน แล้วขอค่าตั๋วเครื่องบินกับที่พักสักคืนหนึ่ง
ได้
อุ้ยถูกมากนะ
สองพัน
นี่คุณค่าตัวน้อยกว่าดาราอีกนะ
ครับ
ดาราเขาคิดเป็นแสนนะ
ก็ก็ง่ายๆครับ
อ่ะไหนคุณลองทำ
นะฮะก็คือคือเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยต้องบอกก่อนก็คือตัดกับขุดรวมกันเป็นแกะสลัก ตัดกับขุดรวมกันเป็นแกะเป็นการแกะใช่ใช่มันก็เกิดกลายเป็นแกะสลักนะฮะ
ทั้งขุดทั้งตัด ตัดก็ได้ ขุดก็ได้ อะไรก็ได้ อ่า อ่ะ เดี๋ยวคุณลองทำเลยนะ
ได้นะฮะ
นี่นะ
เดี๋ยวเราจะให้ทำ
ใครอยากรู้นะมาเรียนนะ เด็กก็กดปุ๊บ
อ่ากดกดไปเถอะนะฮะ กดกดไป
อ่าเดี๋ยวผมมาดูที่เครื่องนะ ว่ามันจะทำงานไงนะฮะ
อ่า อ่า
นี่นะฮะ
อ่า นะครับ แล้วก็เราก็เซตศูนย์ไปนะฮะ
เขาควบคุมจากตรงนี้มานะฮะ เนี่ย
ใช่
ควบคุมจากตรงนี้มานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะการตัดนะฮะ
สามสองหนึ่งไป
โหหมุนติ้วเลยว่ะ ตาม อ่านี่นะฮะ
ตรงนี้สามารถเดินได้ถึง ห้าพัน ถึง หมื่นห้าพัน แต่อันนี้เราใช้ความเร็วแค่ สามพัน
สามพันเอง
สามพัน
มัน
คือในการเดินทางของมัน
อ๋อมันเร็วกว่านั้นใช่ไหมฮะจริง
ใช่มันเร็วกว่านั้นได้เยอะ แต่การที่เวลามันเร็วมากเท่าไหร่ ความละเอียดของการทำงานก็จะลดน้อยลงไป
ๆอ่า
นะฮะ
โอ้โหนี่ร้าน เอ็ม ซี เนี่ยใช้ตัวนี้ตัดลำโพงทั้งหมดเลยตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะสอนเขียนแบบสามมิติด้วย ก็คือ
เรา สามารถ copy จำนวนชิ้นได้เลยสมมุติว่าเราตั้งไว้ห้าชิ้นเราก็ไปไหนก็ได้ไปกินข้าวไปอะไรมันก็ทำให้เสร็จเลย
ใช่ครับ
เอาไม้วางไว้แผ่นเดียว
ใช่ครับ เราสามารถออกโค้ดแล้วก็เดี๋ยวมันตัดอันนี้เสร็จมันก็จะมาตัดอันนี้ มาตัดอันนี้ มาตัดอันนี้ตามที่เราเขียนไว้เลย
อ๋อก็คือเป็นเป็นแอเรียของมัน
ครับ
อันนี้คือกำลังทำรูปพระเนี่ยนะ
ใช่ครับ อันนี้ทำรูปพระ อันนี้เขาเรียกว่างานแกะสลัก ปกติถ้าเกิด เอ่อ ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ย ก็คือจะเห็นว่างานแกะสลักจะเขาจะใช้ไม้จริงกัน
อืม ฮะ
อ่า แต่ว่าอันนี้คือไม้จริงของผมหมดผมก็เลย
อ๋อนี่ไม่ใช่
ผมก็เลยใช้
อันนี้พาร์ทวูด
พาร์ทวูดเอามาลองให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง เป็นพลาสติกผสมไม้นะฮะ
ใช่ใช่นะฮะ
ถ้าเป็นพลาสติกได้ไหมกรอบพระอะไรพวกเนี้ย
ได้ครับ
ได้
พี วี ซี ได้แอคริลิกได้
พี วีซีได้ ยกเว้นเหล็กยกเว้นแผ่นเหล็กเลยพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่
เป็นรูปแล้วนะฮะ นี่เป็นรูปนะฮะ
ใช่
นี่ไหนเป็นฐานพระแล้วนี่ชัดเจน
ใช่
เนี่ย
เนี่ย
แกะจากฐานทีนี้นะ
ครับ
นี่เห็นไหมเป็นฐานแล้ว
อ่ามาแล้ว
อ่าเป่า
อันนี้คือจะได้เห็นภาพกันไปด้วยว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้ว
จริงๆ อ่ะ จริงๆไม่ต้องมาเป่าแบบผมก็ได้นะมันมันออกเองแต่ว่าผมเป่าให้เพื่อนได้เห็นนะ
อ่าครับ
สมาชิกได้เห็นนะเนี่ย เป่าจะได้เห็นนะ
อืม
เสร็จปุ๊บมันก็จะตัดขอบตัดอะไรให้หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหประโยชน์มหาศาลนะฮะ Hammer ซีเอ็น
เดี๋ยวก็
ซี อันนี้เป็นยี่ห้อ
เป็นยี่ห้อของ Hammer ซี เอ็น ซี ที่คนไทยอ่ะผลิตขึ้นมาเอง
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นสาขาที่อยู่ในกรุงเทพสาขาเดียวนะตอนนี้
อ่า
แล้วก็กำลังจะมีสุพรรณ แล้วก็ที่ราชบุรี แล้วก็ที่ใต้
ฮะ
นะฮะ
สั่งเครื่องกับคุณได้เลย
ใช่ครับ
เบอร์โทรเมื่อกี้สามารถสั่งเครื่องแล้วก็ไปให้ไปติดตั้งเดี๋ยวคุณจะดิวให้
ใช่นะครับ อืม ใช่ ใช่นะฮะ
ติดต่อสั่งเครื่องได้ราคาพิเศษ
ใช่ หรือว่าคุณอยากมาลองใช้ก่อนว่าคุณอะทำงานได้จริงหรือเปล่าบางคนเนี่ยจะเสียเงินแสนหนึ่งเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันซื้อไปฉันจะทำได้ไหม
อ่า เดี๋ยวนะเครื่องนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
แสนเดียวเอง
ใช่ครับ
ที่เห็นเห็นเนี่ยนะเป็นแป้นเนี่ยนะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นใช่ครับ
นี่เดี๋ยวนะไม่ใช่เฉพาะหัวนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ไม่ใช่ทั้งหมดเลย
สายพานทุกอย่าง
ใช่ทั้งหมดเลย
โอ้โหนี่หนึ่งแสนเดียวเอง
ใช่ครับแสนเดียว
เมื่อกี้คุณว่าผมนึกว่าสักห้าแสน
แสนเดียวครับแสนเดียว
นี่ถูกถูกกับโต๊ะสนุกอีกเนี่ย
แล้วก็ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ทั้งทั้งทั้งแป้นเลยนะทั้งเครื่องเนี่ย เนี่ยโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะ
ใช่ใช่
แสนเดียวเอง บ้าไปแล้วนี่นะฮะ
เนี่ย วันนั้นผมรับงานอันเนี้ย
อ่า เฮ้ยอย่างนี้คนคนอยากมาจ้างคุณทำเกี่ยวกับแบบอะไรได้หมดเลยดิ
ทั้งหมด ผมว่ามันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามาศึกษากับผมดีกว่า แล้วมานั่งทำกับผมดีกว่า คุณจะได้ความรู้ด้วย
อ่า หมายถึงว่าคุณจะสอนวิธีหาปลาดีกว่าคุณไม่จับปลาให้
ได้อะไรด้วย ใช่ ใช่
เนาะ
อย่างอันเนี้ย ค่าตัดแผ่นละร้อยพี่โหน่ง
อ่า
ถ้าไม่มีเครื่องเนี้ยจะตัดได้สักกี่วันหนึ่งกี่แผ่น
อ่า
ผมตัดให้ลูกค้าผมร้อยแผ่นภายในหนึ่งวัน
เนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วแผ่นละร้อยคิดดูเป็นเงินเท่าไหร่
ตัดเนี่ยนะ
ไม่รายละเอียดมียิบย่อยมาก จะเป็นวงกลมปื๊ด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 เป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรตรงเนี้ย
มีอีก ร้อยแผ่นต่อวัน
ใช่ครับ
โอ้โห หมายถึงว่าคุณตั้งเครื่องเซตทีเดียว
ก็คือผมก็มาวางไว้
คุณก็ไปกินข้าว
อ่า
มันก็ทำให้เลย
ล็อตหนึ่งเนี่ยจะสามแผ่นสามแผ่น
แล้วคุณค่อยมาเปลี่ยนแผ่นเอา
ใช่ครับ
เป็นฐานแล้วนะฮะ โอ้โหนี่เป็นเหมือนคล้ายๆดอกสว่านเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหัวเนี่ยมันก็จะเราก็มีเปลี่ยนใช่ไหม
มีเปลี่ยนครับ ก็จะมีเปลี่ยน
มีเปลี่ยน
มีเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ทนมาก
แต่มันทนอยู่เนาะถ้าพวกนี้
อันนี้ก็คือหัวมัน
อ๋อเป็นลังๆอย่างนี้เลย
ใช่ หัวมันเป็นอย่างนี้
ที่นี่มีอะไรด้วย
มีอะไรด้วยมีหมด
สมมุติว่าคนที่คนมีเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าหา service ไม่ได้หรือว่าเครื่อง
อ่า ที่นี่
เครื่องมันอะไรนะเก่าแล้วก็มาลองดูที่นี่เดี๋ยวคุณไปดูให้
ใช่ใช่ใช่เขาจะมีไดร์ให้อะไรให้
หูดอกละสองร้อยเก้าสิบบาทเอง
ใช่ครับ
ถูกกว่าดอกสว่านอย่างนี้นะ
ก็จะถามว่าถ้ามันใช้ได้นานมากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับทักษะในการที่คุณเอาไปใช้งาน
อืม
อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีความรู้มีความเชี่ยวชาญกับมันเนี่ย คุณเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยตัดนานมากเท่าไหร่เนี่ย ดอกมันก็จะหมดคม เพราะว่ามันเกิดจากความร้อน
อืม
คุณก็เดินเครื่องเบาๆอะไรเบาๆมันก็จะถนอมดอกไป
อ่าฮะ อ๋อ มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะ
นะฮะ อ่ะ ผมจะบอกเลยนะครับ วันนี้ไหนๆพี่โหน่งมานะฮะ
อ่ะ
ผมมีโปรโมชั่นให้นะฮะ ผมบอกก่อนนะ
อ่ะ
บริษัทผมมีทั้งหมดอยู่สามราคา
อ่ะ
หกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ body ตัวขนาดนี้ แต่มอเตอร์ตัวเนี้ยจะเล็กลงเป็น แปดพัน
อ่าฮะ
วัตต์
อ่า
เอ้ย แปดร้อย วัตต์
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะเล็กลง
เล็กลงอ่าชุดเล็ก
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าหมื่นเก้า
จะเป็นเหมือนกันหมดทุกอย่างเว้นตัวเนี้ยเป็น
อ่าเหมือนตะกี้
หนึ่งจุดห้า วัตต์
อ่า
ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
อ่าฮะ
แต่ตัวท็อปสุด
มันมันต่างที่รอบใช่ป่ะรอบอืม
ใช่ถูกต้องแต่ตัวเนี้ยคือตัวท็อปที่สุดของที่ร้าน
ตัวท็อปสุด ฮะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ได้ตัวท็อปหมดเลย
ได้อย่างนี้เลยตัวท็อปเลยแต่ถ้าคุณต้องการไอตัวเล็กๆที่ไปใช้งานเบาๆก็หกหกหมื่นก็มีแล้ว
ได้ ได้ แล้วผมบอกเลยนะ อันเนี้ยเป็นความลับของผู้ขาย
อ่ะ
คุณแค่รู้ทักษะในการทำงาน คุณสามารถเอาเครื่องเล็ก เครื่องละ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย มาทำงานใหญ่ๆก็ได้
อ่า
ขอให้คุณเข้าใจมันว่าเครื่องนี้ทำงานแบบไหน
ฮะ
ทำงานอะไร มันไม่จำเป็นหรอกที่คุณจะต้องทำงานให้เสร็จไวคุณต้องการความเนียบของมันมากกว่านะฮะ
อืม ละเอียด คุณไปรับงาน
ใช่
หลักแสนได้เลย
แล้วผมขอบอกนะครับ ถ้าซื้อกับผมตอนนี้ ถ้าคุณดูคลิปอยู่ในตอนนี้ ผมลดให้เลย ห้าพัน บาท จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ห้าพันบาท
ห้าพันบาท โอ้โห
ไม่พอ
อ่าอ่า
ผมจะแถมอุปกรณ์อีก ห้าพัน บาท
ก็คือหมื่นหนึ่ง
ถ้า ถูกต้องถ้าเกิดคุณมาสายงาน พรีเวดดิ้ง ผมก็จะแถมดอกแถมอุปกรณ์เกี่ยวกับการใช้งาน พรีเวดดิ้ง ให้มูลค่า ห้าพัน
โอ้โห
ถ้าเกิดคุณเป็นสายงานเฟอร์นิเจอร์ ผมก็จะแถมอุปกรณ์ดอกตัดเกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์ให้คุณมูลค่า ห้าพัน บาท หรือคุณจะมาตัดลำโพงแบบเจ๊กุ้งเนี้ย ผมก็จะแถมดอกแล้วก็แถมอุปกรณ์
แล้วก็แถมลำโพง
มูลค่าห้าพัน
<laughs> ไม่เกี่ยว
นะฮะ
นะนี่ใช้งานลำโพงได้เลยนะใครที่อยู่นะ
ยังไม่พออีกนะพี่โหน่งนะผมบอกเลย
ฮะโอ้ผมมึนแล้วนะเนี่ย คุณให้เยอะเหลือเกิน
ทุกอย่างนะครับ ราคาสามราคาที่ผมบอกสามารถผ่อนได้
อืม
จอง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขึ้นอยู่กติกาโทรศัพท์มาถามผม
อ่า
แล้วผ่อนได้ สิบสอง เดือนถึง สิบหก เดือน เอ้ย ถึงปีครึ่ง
โทรมาคุยกัน
โทรมาคุย
กติกาการจองแค่แค่ดาวหมื่นบาท
ดาวหมื่นบาท
ไอ้เหี้ยได้เครื่องไปใช้หาเงินได้เลย
ได้เครื่องไป ไอ้จองก่อน หนึ่งหมื่น บาท แล้ววันทำสัญญาเนี่ย อ่า บางตัวเนี่ยอาจจะต้องวันที่เครื่องลงเก็บอีก สองหมื่นห้าพัน
อ่า
อ่า บางเครื่องก็จะ สามหมื่นห้าพัน แต่หลังจากนั้นนะหารจำนวนเดิมไม่คิดดอก
ฟรีดอกศูนย์เปอร์เซ็นต์ขอเบอร์โทรอีกที
ฟรีดอกครับ
โอ้โห
ศูนย์แปดห้าสองสี่ห้า
ศูนย์แปดห้าเท่าไหร่นะ ศูนย์แปดห้า
สองสี่ห้าเก้าสี่เจ็ดสี่
สองสี่ห้า เก้าสี่เจ็ดสี่
คุณมาเรียนก่อน
นะ
ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะให้คุณ
เรียนฟรี
รีบซื้อ มาเรียนก่อน
เรียนฟรีด้วยปกติคอร์สเนี่ยเขาสอนกันหลายพันนะ
ใช่ ใช่ครับ
มาเรียนเขียนเนี่ย
ผมบอกจริงๆนะบางคนเนี่ยมาหาผม
โอ้โห
มาให้ผมสอน เขาไม่ซื้อเครื่องผม ผมไม่ได้โกรธนะ
อ่า
แต่ผมดีใจที่ว่าเขาเอาไปใช้งานแล้วให้มันได้ประโยชน์
อ่า โอ้โห
สักวันหนึ่งอ่ะ เครื่องเขามีปัญหา หรือบริษัทนั้นไม่ service เนี่ยเขาก็ต้องเป็นลูกค้าผมแน่
อ่า อ่าเขาจะกลับมาหาคุณ
นะฮะ
นี่นะฮะ โอ้โหนี่ไปครึ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถ้ามันจะนานไป ก็คือเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครึ่งแล้วฐานแล้ว ฐานแล้ว
ใช่
โอเค ถือว่าเร็วนะ
เร็วเร็ว อันนี้เราเดินแค่ไม่เท่าไหร่
อันนี้เดินเดินแค่ปานกลาง ถ้าเร็วกว่านี้มันจะเร็วกว่านี้อยู่แล้ว
ใช่ อันนี้
อ่า ไม่เป็นไร